คุณบีนะคะพูดเรื่องความกตัญญูค่ะกตัญญูแบบไหนคะถึงไม่เดือดร้อนตัวเอง
กตัญญูแปลว่าอะไรครับพี่โป้ง
อ่ากตัญญูแปลว่ารู้คุณ
รู้คุณ
ใช่ครับ
อืม
กตะบวกบวกยาธาตุที่แปลว่ารู้นะครับคือรู้คุณคุณของคนที่ทำกับเรา พ่อแม่พี่น้องหรือว่าใครก็ตามที่ช่วยเหลือเรานะครับแต่คำว่ากตัญญูกตะเวทีแปลว่าเราก็ต้องตอบแทนเขารู้คุณกับตอบแทนไม่เหมือนกันนะครับแค่รู้ว่าใครทำให้เราแล้วก็ตอบแทนเราคือกตัญญูกตเวทีนะครับซึ่งเป็นเครื่องหมายของคนดี
เคยได้ยินไหมกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีเออเพราะฉะนั้นอยากเป็นคนดีก็ต้องกตัญญู
อืม
โอเค อันนี้เนี่ยเขาบอกคำถามก็คือว่าทำยังไงให้ไม่เดือดร้อนตัวเอง
ค่ะ
ใช่ไหมจริงๆเรื่องนี้เราคุยบ่อย ใช่ไหมถ้าเคยได้ยินเราพูดเออเออคำว่าพอดี คำว่าพอดีเนี่ยสำคัญโคตรๆใช่ไหมในหลายๆครั้งเนี่ยก็จะยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าสมมติเรามีคุณพ่อติดการพนัน
อืม ครับ
คุณแม่ติดเหล้า
อืม
แล้วเขามาขอขอตังค์เรา เราอาจจะแบบไม่ได้มีรายได้มากมายตอนวันนี้มีเงิน หนึ่งพัน บาทสมมุตินะ พ่อมาขอห้าร้อยแม่มาขอห้าร้อยหมดตัว
อืม
อืม
เราต้องให้ไหม ให้ไหมให้ไหม
อืม ไม่ไม่ให้ห้าร้อยกับห้าร้อย
อ่ะทำไมอ่ะก็พ่อแม่ขอไม่ให้ไม่ไม่กตัญญูเนี่ย
เออเออ
ให้ไหม
อ่ะให้ให้ก็ได้
อ่ะให้ก็ได้
ให้ก็ได้ด้วย
อ่ะแล้วให้เราเอาอะไรกินอ่ะ
ก็ขอบอกเอาให้ไปก่อนแล้วก็แบบแม่ขอยี่สิบไปกินข้าว
อ่ะ
เออ
งั้นเราต้องพิจารณาตามเหตุและปัจจัยอืมอย่าสุดโต่งไปทางไหนทางหนึ่งถ้าเรามีโดนครอบด้วยความคิดแล้วทำด้วยความอึดอัดใจไม่สบายกายไม่สบายใจก็เป็นบาปเนาะ
อืม
ครับ
ใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเราทำความด้วยไม่สบายกายไม่สบายใจว่าเขาขอร้อยหนึ่งเราให้ร้อยหนึ่ง อืมเอาใหม่โทษตะกี้พันหนึ่งใช่ไหมเขาขอห้าร้อยเราให้ห้าร้อยคนหนึ่งขอห้าร้อยให้ห้าร้อยหมดตัวนั่นคือไม่พอดี
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเขาขอห้าร้อยแล้วไม่ให้เลยแม่ขอห้าร้อยก็ไม่ให้เลย
ค่ะ
อืม
อันนั้นก็เป็นศูนย์ ก็ไม่อีกไม่ดีอีกก็ไม่กตัญญูใช่ไหมเพราะนั้นเราต้องหาความพอดีของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันแอมอาจจะต้องพิจารณาว่าจริงๆแล้วฉันต้องใช้เท่าไหร่แอมจะมีลูกต้องให้ลูกเท่าไหร่
อืม
อย่างเงี้ยเพราะนั้นให้ด้วยความพอดีไม่ให้เลยก็ไม่งามเพราะฉะนั้นหาความพอดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันมันไม่มีสูตรสำเร็จ
อืม <coughs> ครับ
เนาะนั่นพอทำมีความพอดีมันจะดีแน่นอนมันก็จะไม่เดือดร้อน
อื
อืม
ม เนาะอันนี้น่าจะตอบคำถามได้นะคะ ต่อไป ค่ะ ตอนนี้นะคะหนูรับพ่อแม่มาดูแล อยู่ค่ะ แต่พ่อแม่ท่านสร้างปัญหาให้หนูทุกวันปวดหัวมาก ก็เลยอยากถามคุณบีว่าถ้าพ่อแม่ไม่มีธรรมะในใจไม่มีศีลข้อที่สี่เลยเราเป็นลูกต้องทำตัวอย่างไรคะเพราะยังไงก็ต้องอยู่ร่วมบ้านเดียวกัน
อ่ะโอเค เอาเอาเลยใช่ไหม
เอาเลย
เอาเลยพี่
อ่าอ่าโอเคก็อย่างนี้ก่อนคือเราไปตั้งคำถามคือบอกว่าเราเอาพ่อแม่มาอยู่เอ้ยอยู่กับพ่อแม่เออเออรับพ่อแม่มาอยู่
รับพ่อแม่มาดูแล
แล้วก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมพ่อแม่ไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อืม สิ่งที่จะแก้อย่างแรกก่อนนะช่วยกรุณาให้อภัยตัวเองก่อน เออก่อนที่จะไปยุ่งกับพ่อแม่อะไรเงี้ยให้อภัยตัวเองก่อนว่าเราทำอะไรลงไปใช่ป่ะเรามีความคิดยังไงให้อภัยตัวเองก่อนนะเออให้อภัยตัวเองแล้วให้อภัยพ่อแม่ด้วย เออใครก็ทำผิดได้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ ผิดเหรอ ทำไมตอนเด็กๆเรางี่เง่าชิบหายไว้ว่าพ่อกับแม่ก็อยู่อยู่กับเราได้
อืม
ใช่ป่ะเราจะถามคำถามเดิมซ้ำๆๆบ้าบอคอแตกอะไรอย่างเงี้ยขี้เคยเรี่ยราดอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็เก็บให้ได้
อืม
แล้วมันเป็นอะไรแค่นี้ทำไมอยู่กับพ่อกับแม่ไม่ได้
อืม
อืม
แล้วแล้วพ่อกับแม่เลี้ยงเรามามันยี่สิบสามสิบปีอย่างเงี้ยก็ได้เนาะบางทีแบบเราอายุมากๆสามสิบสี่สิบแล้วรับพ่อกับแม่มาเลี้ยงก็จะอยู่ได้ประมาณก็สิบปียี่สิบปีสามสิบปีก็เหมือนกันอ่ะ
อืม
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ใช่ไหมยิ่งเขาสมมุติว่าเขาไม่ดีขนาดไหนเรายิ่งต้องดีให้เขาเห็น
อืม
มากกว่านั้น เวลาเราทำตัวที่เป็นตัวอย่างแล้วให้เขาเห็นบุตรมีหลายแบบมีอะไรบ้างพี่ป้อง
อืม
บุญกิริยาวัตถุสิบ
ไม่ใช่บุตรอะ
ครับ
ลูกอะมีหลายแบบ
ใช่ครับก็มี
อ่าเอาภาษาบ้านๆก็ได้ว่ามีลูกลูกที่
อภิชาตบุตร
คุณธรรมต่ำกว่าพ่อแม่
ใช่
เท่ากับพ่อแม่และสูงกว่าพ่อแม่
ใช่ ถูกต้อง
เออยิ่งพ่อแม่จะเป็นยังไงก็ตามมันเรื่องของเขาเราไปบีบบังคับเขาไม่ได้ถูกไหมอันนี้พูดบ่อยมากเราจะไปบังคับใครไม่ได้ให้เป็นไปตามที่เราต้องการมันเป็นไปไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมโดยเฉพาะพ่อแม่นี่โคตรยากเลยเป็นไปไม่ได้แน่นอน ถูกไหม
ครับ
เออเราจะพูดยังไงเขาก็ไม่ฟังหรอกแต่ถ้าคนนอกพูดอาจจะฟัง ถูกไหม <laughs> เป็นเรื่องเบสิกมากเลยดังนั้นไม่ต้องพูดเราไม่ต้องบอกเราทำตัวให้เป็นอภิชาตบุตร
ครับ
เออทำให้เห็นเลยว่าเหนือเหนือโชว์เหนือโชว์เหนือ
อืมช่วงเนี้ย
เออโชว์ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยลูกทำได้เว้ย เออลูกแบบเจ๋งพอเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเงินก็หาได้เว้ยเออทำไมมีคนนับหน้าถือตาเว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้แหละเขาก็จะเห็นแล้วเขาจะรู้สึกเกรงใจหรือรู้สึกว่าเออเขาอยู่เหนือกว่าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการที่เป็นลูกที่อยู่เหนือพ่อแม่เนี่ยเป็นอภิชาตบุตรนี่เป็นเรื่องที่ประเสริฐนะ
อืม ครับ อืม มาก
เออ
ครับ
ให้อภัยตัวเองก่อน
ครับ
อืม